พุทธศาสนสุภาษิตคำว่า บุตรที่เทวดาคุ้มครอง ดังคำบาลีที่ว่า โยมาตะลัง ปิตะลังวา มัจโจ ธัมเมนะโปสติ เทวาปินัง ติกิจฉะฉันติ คำแปล ผู้ใดเลี้ยงดูมารดาและบิดาโดยธรรม แม้นเทวดาก็เยียวยารักษา ผู้เลี้ยงดูมารดาและบิดานั้น ความเป็นมาแห่งโพธิสัตว์ภาษิต พระพุทธเจ้าทรงปรารภภิกษุผู้เลี้ยงดูมารดาบิดารูปหนึ่ง แล้วตรัสเล่าทศชาติชาดกว่า ครั้งนั้นพระองค์เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นพราหมณ์ ชื่อสุวรรณสาม เป็นบุตรของพราหมณ์ทุกกูลและนางปาริกา ทั้งสองประสบเคราะห์กรรมจากชาติก่อน คือพราหมณ์ทุกกูลเป็นแพทย์ รักษาตาให้เศรษฐีจนหายดีแล้วไม่ได้ค่ารักษา นางปาริกาผู้เป็นภรรยา โกรธจึงเอายาป้ายตาจนเศรษฐีตาบอด บาปกรรมกลับมาสนองในชาตินี้ ทำให้สองสามีภรรยาที่ออกไปหาผลไม้ในป่า แล้วเกิดพายุ ขณะหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ ถูกงูเห่าพ่นพิษใส่ ทำให้ดวงตาของทั้งคู่ตาบอด สุวรรณสามผู้เป็นบุตรจึงได้ปฏิบัติบิดามารดาอย่างดีเลิศ แม้กระทั่งถูกพระเจ้ากบิลยักษ์ผู้ครองกรุงพาราณสี ยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ได้รับความทุกขเวทนาอย่างยิ่ง แต่ก็แสดงความเมตตาจิตต่อผู้ที่ทำร้ายตน และทูลขอร้องให้พระเจ้ากบิลยักษ์ ดูแลบิดามารดาผู้ตาบอดแทนพระองค์ ก่อนที่จะสิ้นสติไป พระเจ้ากบิลยักษ์ทรงเสียพระทัยมากที่เข้าใจผิด และได้ยิงลูกศรอาบยาพิษทำร้ายสุวรรณสาม จึงไปแจ้งข่าวต่อมารดาและบิดาของสุวรรณสาม แล้วพาทั้งคู่มาพบกับสุวรรณสาม จากนั้นมารดาและบิดาและนางเทพธิดาสุนทรี ผู้เฝ้าดูความดีที่สุวรรณสามได้เลี้ยงดูมารดาบิดา และได้ทำสัตยาอธิษฐานกันว่า ด้วยอานิสงส์ผลบุญในการปรนนิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาของสุวรรณสามนี้ ขอให้พิษจากลูกศรจงหายไป สุวรรณสามจึงฟื้นขึ้นมา และดวงตาของบิดาและมารดาก็เห็นได้เป็นปกติเหมือนเดิม ดังนี้แล